สวัสดีครับ Kicks Fresh ครับผม
ครับผมวันนี้นะครับเราจะมา Unboxing Nike Rubber Dunk Off-White นะครับผมจะเป็นโมเดลหน้าตายังไงเนี่ยรอดูได้เลย ครับผมก็ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมฝากกด subscribe นะครับผมแล้วก็ like and share ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
ก็อีกอย่างหนึ่งเสื้อผ้าสวยๆจาก Slum แอล ที ดี นะครับอันนี้อันนี้ช่วงนี้ก็หน้าหนาวนะครับ
ฮะ
อย่าลืมหา
ใช่
hood หรือหาพวกแจ็คเก็ตมาใส่อันนี้ Rip and Dip เหมือนกันนะครับผมอันนี้คอลเลคชันใหม่ล่าสุด
ครับ ผมก็ Rip and Dip ฮะของใหม่ล่าสุด
อันนี้ผ้าเย็นๆเบาๆบางๆกันลมได้สบาย
ใช่ครับใส่บ้านเราสบายฮะกันลม
ใช่ครับ แล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยเรามีแจกของรางวัลเหมือนเดิม
ครับ
รอดูได้เลย ครับ อันนี้ก็จะเป็น Nike Rubber Dunk
rubberdunk
ใช่ คือคือเอาง่ายๆว่าอย่างโมเดลที่ collab กับ Off-White เนี่ย ที่ Virgil เขาดีไซน์เนี่ย คือที่ผ่านมาเนี่ย คือเขาจะเอาโมเดลที่มีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกจอแดน
ใช่
พวก Dunk นะครับ ก็คือมาง่ายๆว่ามายำมามาทำในรูปแบบฉบับของเขา ไม่ว่าจะเป็นการแยกชิ้นส่วนแล้วประกอบใหม่ หรือการเอาวัสดุบางอย่างมาเพิ่มเติมอะไรเงี้ย แต่คือยังอยู่ในในคอนเซปต์ในโมเดลเดิมนะครับ แต่ณตอนนี้เนี่ย คืออันเนี้ยถือว่าเป็นโมเดลโมเดลใหม่
ใช่
จริง ๆ มันเกือบเกือบจะใหม่ดีกว่า เพราะว่ามันยังมีการฟิวชั่นกันอยู่
ใช่
นะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเราเรามาเปิดดูกัน
มาเปิดดูครับ
ซึ่งกล่องอันนี้กล่องจะคล้ายๆกับตัวไหนช่างรถ
เหมือน Nike Dunk Off-White นั่นแหละที่ผ่านมาที่มันออกมาคู่กันสามสี
เอาไว้อ่า แต่มันจะมีอันหนึ่งอย่างหนึ่งที่มันไม่เหมือนกัน
ใช่ ตัวเนี้ยเขาจะเจาะ
เจาะรูนี้
รูกล่อง
ตรงใต้ swoosh เห็นปะ
จะมันจะเจาะเหมือนตัว จอแดนห้า
อ่า
เออกล่องจะมีการเจาะรูเหมือนตัวจอแดนห้า
ใช่จอนห้านะครับ นี่ก็เป็นเงินเงินอย่างนี้เหมือนกันนะครับ อันนี้ ก็จะมีสามสี อันเนี้ยสามกล่องคือสามสีคือมันจะมีสามสี
ใช่
แล้วเขาจะแยกขาย ก็คืออย่างสีดำเขียว
ใช่
เขาจะขายที่
อเมริกา
อเมริกา
ใช่
แล้วก็สีเงินเขาจะขายที่ยุโรป
ยุโรป
ส่วนบ้านเราก็จะเป็นสี
สีเหลือง
ทองอ่า
ทองเหลืองนั่นแหละ
มาเปิดดูดีกว่า
ฮะ
อันนี้นะครับซึ่งเนี้ยได้จากเว็บ Off-White เลย จะมีใบเสร็จด้วยอันนี้
ครับ
นี่ครับ ส่วนกระดาษห่อก็จะเหมือนกับตัว Dunk
ใช่ เหมือนเลยฮะ
Dunk Off-White อ่า ที่เราเคยรีวิวไปก็จะมีกระดาษห่อชั้นหนึ่งแล้วก็ กระดาษปกติข้าวมันไก่นะครับ อีกชั้นข้างใน โอเค แล้วก็จะมีตัวรองเท้า อ่า เช็คสำรองด้วย
ของผมสีเหลือง สีทอง
ใช่อันนี้เป็นไซส์เก้าครึ่ง เอาใบเสร็จใส่
คือพูดถึงรองเท้ามันก็ หน้าตาเอาเอาความรู้สึกแรกจากที่มองผมว่าแม่งเป็นรุ่นที่แบบ <laughs> ผมเองนะเฉยๆผมว่าว่ามันมันคงไม่แบบแพงอะไรรุนแรงมาก
ใช่มันไม่ได้เปรี้ยงป้าง
เออ
คือมันก็ว้าวด้วยความเป็น Off-White อะแหละแต่แต่ว่าถามว่านิยมมากไหม
ใช่
มันมันไม่ได้มาก เพราะว่าอย่างหนึ่งคือมันมันเป็นโมเดลใหม่ ซึ่งคือปกติอย่างอย่างโมเดลใหม่ไหนเนี่ยที่ทำกับ Off-White เนี่ย ถ้าพื้นฐานเนี่ยเป็นโมเดลที่คนนิยมอยู่แล้ว อย่างพวก Jordan หนึ่งหรือพวก
ใช่ พวกนั้นมันจะดัง
Air Force วัน หรือพวก Air Max เก้าสิบ อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี้ยคือมันจะมันจะเราเดาได้เลยว่ามันตูมแน่นอนเพราะว่า
มันจะรอด
ใช่ เพราะว่าโมเดลเนี่ยมันมันบูมอยู่แล้วไง มันนิยมอยู่แล้ว
ใช่
แล้วยิ่งมาทำกับ Off-White มันก็ยิ่งช่วยชูกันต่อยอดขึ้นดังขึ้นไปอีก ฉะนั้นอย่างตัวเนี้ยคือมันก็เรียกว่าเป็นโมเดลใหม่ก็ได้ แต่มันมีข้อสังเกตตรงที่ว่า ถ้าอยากเรามอง upper เนี่ยเราแบ่งเป็นครึ่งท่อนนะ ท่อนบนเนี่ยจะเหมือนกับตัว Nike พี หกพัน upper ของมัน
อ่า
มันจะมีเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย
ตัดไปตัดไป
อ่าเนี่ยเป็นเส้นๆอย่างเงี้ย เส้นๆอย่างเงี้ย อันเนี้ยหมายจะจะตรงกับรุ่น
ใช่
พี หกพัน ซึ่งเรา insert ให้ดูนะครับ แล้วก็ส่วนด้านพื้นตั้งแต่ midsole ไป outsole เนี่ยจะเหมือนกับตัว Nike Dunk มันก็ถึงมีชื่อว่า Rubber Dunk
อืม
ซึ่ง Rubber เนี่ยมันก็คือเป็นชื่อวัสดุยางยางยาง rubber นะครับ ก็คือตรงนี้นี่ฮะยางตรง swoosh Nike เนี่ยแล้วก็ตรงพวกนี้คือยางนะครับอ่ะอันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะ อันนี้ออกเมื่อไหร่นะช่างโอ๊ต
วันที่หนึ่งตุลาก็ worldwide ทั่วโลก
ใช่ทั่วโลกก็แบ่งเป็นสามโซนโซนละสีอย่างที่บอกไป
ใช่ ใช่แต่แบ่งสามโซนนั่นแหละ
นะครับ ซึ่งเท่ากับว่าอันเนี้ยบ้านเราซึ่งราคาก็จะไม่ไม่ได้ไม่ได้พุ่งแต่ว่าราคาในสามสีเนี่ยที่แรงสุดอันนี้
ใช่ ถูกต้องครับ
make sense เลยคือสีดำ
ก็ดำอยู่แล้ว
ใช่ดำก็คือจะจะแรงสุดแล้วก็แรงสุดสำหรับ แอล ที เราก็มีนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ
ครับ
สองหมื่นสี่พัน นะครับ ก็มาเลือกสรรมาดูได้นะครับ ก็สำหรับวัสดุเนี่ยก็มีการผสมผสานตั้งแต่เป็น mesh ที่อยู่ตรง upper ด้านในสุดนะครับ เป็นสันสานเป็นตาข่ายนะครับ ใต้ mesh ก็จะเป็นเหมือนฟองน้ำ
ฟองน้ำมีฟองน้ำด้านในครับ
ใช่มีฟองน้ำแล้วเป็นรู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 เป็นเจาะรูรูนะครับ เหมือนรากบัวอยู่ข้างใน
ใช่
แล้วก็จะมีตัว mesh ตัว mesh ใช่ไหมฮะแล้วก็จะมี
อีก อีก
แล้วก็ตรงเส้นๆเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยอันนี้คือเป็น suede ขนสั้นๆหน่อย แต่ว่าที่เราเห็นเป็นนี่ฮะเป็นเป็นดำๆที่มันสีเข้มๆเนี่ยอันเนี้ยคือเขาใช้เป็นวัสดุที่เป็นคล้ายๆหนังสังเคราะห์เขาทับอีกทีหนึ่งมันจะเหมือนเป็นการสกรีนนะ แต่ว่าเป็นการใช้เทคนิคการแปะทำเป็นชิ้นส่วนแล้วก็แปะเป็นทางที่ transfer อ่ะนี่ฮะ
นี่เลย
อันเนี้ย
คือมันจะมีสามชั้นตามนี้เลยเนี่ยวัสดุข้างใน
อ่าข้างในจะเหมือนจะเหมือนจะลิ้นตาสามชั้นตามลิ้นนี้ตัดเอาเห็นเลยนี่ครับ
เออเนี่ยเหมือนเนี่ยตัดตัดมาเนี่ยเห็นเลย อืม
เนี่ยถ้าตัดมาจะเห็นเลย แล้วก็ตรงเนี้ยตรงเส้นตรงเนี้ยเอาง่ายว่าถ้าเราเอาเอานิ้วลูบเนี่ยตรงพวกเนี่ยจะเป็นจะเป็น suede จนถึงด้านหลัง แล้วก็อันนี้เป็นโลโก้ไนกี้เป็นยางนะครับ swoosh สีเขียวๆทั้งหมดที่เราเห็นเป็นยางหมด
ยางครับ
อันนี้เป็นเส้นขอบ ทำให้เรานึกถึงภาพยนตร์ไซไฟแห่งอนาคตอย่างเช่นเรื่อง Tron Legacy เขาจะแบบเป็นอย่างเงี้ยถ้าสีนี้นะทำให้นึกถึงอย่างนั้นเลย
<chuckles>
จะเป็นเป็นเส้น outline แบบเป็นแบบเรืองแสงอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
ประมาณนั้น แล้วก็ตรงรูร้อยเชือกเห็นป่ะเนี่ยสองอันเนี้ยเห็นใช่ไหมทั้งโอ๊ต
ครับ
มันจะใช้ยาง ยางรัดไปทีหนึ่ง
ใช่ใช่
เนี่ยยางถ้าเป็นรูอื่นเนี่ยก็คือว่าจะเจาะจะเจาะตามเนี้ยแล้วก็ร้อยใช่ไหมแต่เนี่ยเขาเพิ่มยางมารัด
อันอื่นก็เป็นรูตาไก่ปกติ
อ่า ปกติใช่แค่สองเส้นแค่สองอันนะสองอันกลางดีกว่าเนี่ยสองอันกลางตรงเนี้ยเขาจะเป็นเป็นยางรัดขึ้นมา
ใช่ใช่
แล้วก็สีก็คือเป็นดำแล้วก็เป็นนูนๆเส้นๆเป็นสีเขียวนีออน แล้วก็ตัว toe box จะเป็นยาง อ่า
อืม
เป็นยางแล้วก็จะมีตรงนี้ที่สีดำๆอันนี้จะเป็น suede แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นยาง
ใช่
คือ detail ค่อนข้างจะจะเยอะจะค่อนข้างจะซับซ้อนดีกว่า
ใช่ใช่หลายชั้นมันมีหลายชั้น
จะไม่เหมือนใช่จะไม่เหมือนแบบโมเดลอย่างพวก Air Force One มันก็มันก็ไม่ค่อยซับซ้อนมันก็เรียบๆเป็น plain แล้วดูสวยงามแต่นี่ซับซ้อน แล้วก็จะมีเส้น outline ตรงเนี้ยเห็นปะเป็นเส้นๆนี่ก็เป็นเป็นเป็นยางสีเขียวนีออนเนี่ยตามเนี่ย แล้วก็ที่สำคัญที่เราเห็นตลอดก็คือข้างในด้านในรองเท้าจะมีพิมพ์ ข้อความ
ใช่
ตามนี้เลย เราไม่อยากพูดซ้ำเพราะมันเหมือนเดิม แล้วก็ sticky note ตรงนี้สีส้มแต่สิ่งที่มันแปลกกว่าอันนี้คือ
มันนะ
zip tie เนี่ยที่ช่างโอ๊ตจับ
เออ
มันจะเหมือนกับว่าเคลือบด้วยคล้ายๆกำมะหยี่
เป็นกำมะหยี่เคลือบอีกที จากจากที่ของเดิมมันเป็นเป็นพลาสติก
ใช่ พลาสติก อ่า ซึ่งมันซึ่งมันเคลือบกำมะหยี่แค่ตรงแค่ตรงไอ้แป้นสี่เหลี่ยมแค่เนี้ย
แต่ ใช่ใช่
กับตรงเนี้ยแค่นี้เองมันจะแบบรูปรูปรู้เลยเป็นขุยๆลุ่ม
แล้วก็จะไม่มีสกรีนเป็นตัวหนังสือ
ๆไม่มีพิมพ์ใช่
แล้ว
ใช่ไม่มีพิมพ์ ไอออฟเอ่อไนกี้ สี่ slash O สองพันสิบเจ็ด
เออจะไม่มีแล้ว
สิบแปดอะไรไม่มีพิมพ์ไม่มีพิมพ์เลยอันนี้ นะครับเป็นสีส้มอันนี้สีส้ม
อืม
สีส้ม แล้วก็ลิ้นจะเขียนแต่จะทอว่า Nike แล้วก็ Off ซึ่งลิ้นเนี่ยตรง label เนี่ยเขาจะมีใช้วัสดุที่เป็น หนังกับ suede เนี่ย เป็นชิ้นยาวลากลงไปยันตัว ตรงลิ้นตรงต้นตรงต้นต้นเลยฮะ
เกือบรูแรกอ่ะเกือบกึ่งกึ่งระหว่างรูแรกกับรูที่สอง
ตรงปลายเลย ใช่ก็คือเป็นเส้นคล้ายๆสามเหลี่ยมเล็กๆจากเล็กมาแล้วก็ลากมาใหญ่ขยายมาแล้วก็พอมาถึงตรงเนี้ยก็จะเรียนตรงๆมา
ใช่
แล้วเขาก็เอา label เนี่ย เย็บทับไปอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นสีเดียวกับตัว
อืม
outline คือเขียวนีออนหมดเลย
ใช่
นะครับส่วนลิ้นก็ลิ้นหนาอ้วนๆหน่อย
ก็เป็นฟองน้ำหนาๆหน่อย
ใช่ส่วนตัว cushion ข้างในก็คือตัวที่ soft กันกระแทกก็ค่อนข้างจะหนานุ่ม แล้วก็ปลายเนี่ยที่เราสังเกตเห็นจะค่อนข้างจะแหลม เนี่ยแหลมเห็นปะแหลม
ใช่ใช่
เป็นสามเหลี่ยมเลยแล้วก็ค่อนข้างจะจะเชิดงอเนี่ยเป็นอย่างนี้นิดนึง
นิดหนึ่ง
นิดนึงนะครับ คล้ายๆหงอนไก่อะนะ ประมาณแหลมๆประมาณ feel หงอนไก่
feel นั้น
ใช่
เหมือนกับว่ามันทำให้ออกแบบแบบเหมือนหยิบเวลา
หยิบเวลาใส่
ใส่
ง่าย เพราะปกติมันจะตรงๆไง มันใส่แล้วเนี่ยจะเบี้ยวจะบิดเบี้ยว
ใช่
อันนี้ก็แบบอาจจะใส่ง่ายหน่อยอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นเป็นอะไรที่คิดมาก่อน แล้วก็ตัว midsole ถ้าสำหรับสีนี้เนี่ยก็จะเห็นชัดกับแอร์เนี่ย ก็คือว่า midsole สีดำ แล้วก็ส่วน outsole เนี่ยสีเขียว แล้วก็ตรงแอร์เนี่ย ตรงเนี้ยก็เป็นสีเขียวนีออน ส่วนพื้นก็เป็นพื้น Dunk ปกติ อ่าเห็นปะพื้น Dunk ปกติ ก็ถือว่าเป็นเป็นโมเดลที่ ที่สวยแหละ แต่อาจจะแบบว่าไม่ได้โดนมาก
ใช่
ก็คือถ้าพูดตรงๆเนี่ย มันได้แค่ความเป็น Off-White ถ้าตัด Off-White ออก แล้วเอาโมเดลเนี่ยเป็นโมเดลใหม่ที่มักจำหน่ายเนี่ยผมว่าไม่ไม่ไม่ดัง
ขายไม่ได้
ขายขายไม่ขายยากด้วย
ขายยาก
อาจจะไปก็ง่ายๆว่าไป outlet แน่นอนอ่ะชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออเออใช่
ดีไม่ดีเนี่ยอาจจะอาจจะเจอ outlet ด้วยซ้ำอย่างอย่างอย่างโมเดลเนี่ย
ใช่ ถูกต้องฮะ รองเท้าประมาณเนี้ยส่วนใหญ่จะไปโผล่อยู่ใน
ใช่
outlet หมด
outlet ใช่ อันนี้สำหรับสีดำนะ แล้วก็แต่ว่า texture อื่นเนี่ยเหมือนกันหมด แต่วัสดุเนี่ยต่างกันอะ อย่างตัวเนี้ยถ้าสีดำเนี่ยสีดำๆเขาเขาจะเป็น suede ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นสีเงินเนี่ย
ใช่
กับสีทองเนี่ย
คือสองสองสีเนี้ยมันเหมือนกัน
ใช่จะเป็นหนัง
ใช่
จะเป็นหนังแบบเงาเงาเลยอะ่ะ เป็น metallic อะ่ะใช้สี metallic ดำไอ้นี้ทองเงิน
ใช่
metallic อันนี้ก็คือ
ก็เป็น
ทอง metallic
ทอง
นอกนั้นก็คู่สีก็คือดูคู่สีอย่างเช่นอันนี้ใช้คู่สีขาวน้ำเงินแล้วก็ส้ม อันนี้เป็น ดำกับเขียว ถูกไหม
ใช่
อันนี้ส้มไม่มีนะอันนี้ส้มไม่มีเพราะอันนี้จะมีส้มตรงตรงเชือก แต่แต่จริงๆแล้วอ่ะเรียกก็ว่าเป็นเป็นเป็นขาวขาวเงินแล้วกัน ขาวเงินฟ้า อ่า อันเนี้ย ขาวเงินฟ้า
อืม
อันนี้ก็เป็น
จะบอกว่า
เป็นทองเหลือง
ทองเหลืองแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นสี
ดำ
ดำ
ใช่ แต่อันนี้เป็นพื้นกำ พื้นกำก็สีออกน้ำตาลเวเฟอร์ ก็จริงๆ เขาก็ใช้คู่สีที่ลงตัวนะ ผมก็ก็ถือว่าก็ถือว่าชอบก็ก็คือลงตัวดี แล้วก็วัสดุก็ถือว่าแข็งแรง เอาตรงๆว่าเป็นแข็งแรง
ใช่
คือใช่
ข้อดีของมันที่ผมชอบรุ่นเนี้ยมันคือมันเป็นรองเท้าที่ทำออกมาโคตรแข็งแรงนะแข็งแรง
แข็งแรงคือเขาสเปคไว้ว่าคู่เนี่ยคือจะเป็นรองเท้าวิ่ง
เออใช่
อ่า เป็นรองเท้าวิ่ง ฉะนั้นเนี่ยวัสดุเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแรงสำหรับ การวิ่งการใช้งานแบบค่อนข้างจะหนักนิดนึง นะครับ เนี่ยดูแล้วจับเนี่ย soft serve เนี่ยทุกอย่างเนี่ยทรงทุกอย่างเป๊ะแข็งแรงหมดนะครับ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยผมค่อนข้างจะชอบตรงที่ว่างานเขาละเอียดนะเขาแบบ
เนียบเนียบ
เนียบมากไม่ค่อยมี defect
เออรุ่นนี้เนียบ
เนี่ย defect ไม่ค่อยมีเลย ไม่ว่าจะเป็นสีทองเห็นปะ
เนียบเลย
เนียบมาก defect ไม่ค่อยมี ถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยบางทีเราจะเห็นพวกคราบเคิร์ฟจะอะไรจะจะจะค่อนข้างจะเยอะ แต่อันเนี่ย defect ไม่ไม่ค่อยมีอ่ะน้อยมากเนียนมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นเป็นโมเดลที่ ถ้าเราอยากได้อยากใส่อยากเก็บในคอลเลกชันก็แนะนำให้ให้มี แต่ถ้าใครที่คิดว่าต้องเลือกต้องเลือกรุ่นที่จะเก็บจริงๆเนี่ยก็อาจจะผ่านไปก็ได้
ใช่
แต่ถ้าใครมีอยู่แล้วมีหลายๆรุ่นนักสะสม ก็ก็เก็บ นะครับ
แต่ถ้าสำหรับคนที่อยากได้รองเท้าไว้ใช้งานคู่หนึ่งทนๆนะผมว่ารุ่นนี้ก็ก็เป็นตัวเลือกที่ที่ดีสำหรับคนที่ยังติดกับเฮ้ยต้องออฟไว้ว่ะ
อ่าใช่แล้วก็อีกอันนึง
เออ
รู้สึกว่า insole ดึงไม่ได้ insole จะเป็นสีเหลืองทอง แล้วก็มีสกรีนดำน่าจะเหมือนกันหมด
อ่า
เหมือนกันหมด
ใช่ฮะ
อ่าอันนี้ ประมาณนั้น ใช้คล้ายกับตัว Dunk ที่เรารีวิวแหละ ใช้สีเดียวกัน แล้วก็เชือกสำรองสีดำจะเป็นเขียวนีออนมาให้ตามคู่สีเลยอันนี้ เชือกสีขาวพิมพ์คำว่า Shoelaces เป็นสีฟ้า
ใช่
ก็คู่สีอันนี้
ส่วนอันนี้เชือกสีขาว
ขาว
สกรีน shoelace เป็นสีสีทองเหลือบๆนิดนึง
ทอง เหลือบๆก็คือต้องสะท้อนโดนแสงนิดนึงแล้วเราจะเห็นเป็นเป็นทอง
ใช่ คือมันจะสีเดียวคล้ายๆกับไอตัวตัวตัวหนังตัว
ตัวหนังอันเนี้ย
suede ตัวหนังพวกเนี้ย
ใช่ตัวหนังอันเนี้ยใช่
มันจะเหลือบๆกันสะท้อนนิดนึง
แต่ถ้ามองไกลๆก็อาจจะเป็นดำก็ได้แต่ว่าถ้าเราต้องมองใกล้ๆเนี่ยโอเคเป็นทอง
เออ ใช่
ก็จริงๆแล้วถ้าถ้าคู่เนี่ยก็เป็นสีเนี่ยน่าจะดีกว่าจริงๆจริงๆอ่ะใส่ใส่ใส่เชือกที่เขามาให้มาน่าจะโอเคละ
อืม
ยกเว้นสีดำถ้าสีดำเปลี่ยนเป็นสีเขียวน่าจะเฟี้ยว
อ่าใช่
น่าจะเฟี้ยวอยู่อันนี้ โอเคก็เดี๋ยวเรามาโอเวลแล้วก็ติดฟิล์มพ่นสเปรย์ on feet แล้วก็จบด้วยบำรุงรักษานะครับผมแล้วเจอกัน
ครับ
You are watching a master at work.
ครับผมก็ on feet เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับเรื่องไซส์ก่อนดีกว่า เรื่องไซส์เนี่ยแนะนำให้ใส่ตรงไซส์นะครับ ไม่ต้องไปเพิ่มไปลดอะไร
ใช่
เพราะว่าส่วนของ upper เนี่ยที่เขาบุด้านในเนี่ยมันค่อนข้างจะจะหนาแล้วก็ตัว
ใช่
เนี่ยฮะตัวที่บุเนี่ยค่อนข้างจะหนาฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มันจะไม่บางเหมือนกับตัว Dunk ปกติ
มันทำ ให้แน่นอยู่แล้วเออใช่
ใช่นะครับ เรื่องไซส์อันนี้คือตรงนะครับผมอันนี้ แล้วก็เรื่องการแต่งตัวคือพอ on feet มาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่าสีขาวเนี่ยใส่แล้วขึ้น
อืม
บางคนจะมองว่าโอเคสีดำคือดำมันก็สวย ขาวสวย แต่สีที่ใส่ยากที่สุดจะเป็นสีที่อยู่ในกล่องก็คือสีสีเหลืองทองเนี่ยมันค่อนข้างจะจะ
เหลือง สีทอง ใช่
match กันกันยากนิดนึง แต่ว่าจริงๆมันก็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 ได้หมด แต่ถ้าให้เลือกเนี่ยผมว่าสองสีเนี่ยได้สีดำอ่ะมันมันมันชัวร์อยู่ละได้หมดก็ใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นกับกางเกงพวกเกงยีนส์กางเกงขาสั้น track pants jogger sweatpants ได้หมดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าโอเค cover ครอบคลุมหมดนะครับ แต่ผมว่าขาสั้นเนี่ยน่าใส่ละโอเคใส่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 แล้วสวย
อืม
แล้วก็ดึงเท้าตึงๆหน่อยเนี่ยหล่อหล่อเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือว่าเวลาที่เราปรับเชือกเนี่ยคือตรงที่เป็นยางเนี่ยมันค่อนข้างแน่น ฉะนั้นเนี่ย
ใช่
คือผมเข้าใจนะว่าจุดประสงค์เขาเนี่ยเป็นรองเท้าวิ่ง ฉะนั้นเนี่ยการที่เชือกที่แน่นๆที่คลายยากๆเนี่ยมันจะค่อนข้าง ใช้เขาเรียกว่าเป็นเป็น เป็นสิ่งที่เขาทำมาตรงจุดประสงค์เพื่อไม่ให้แบบว่ามันมันเชือกมันหลวมมันคลายหลวม
ใช่
จังหวะที่ว่าโอเคเราวิ่งเราใช้งาน แต่สิ่งที่งงก็คือว่า กลายเป็นว่าปกติดังปกติดังเนี่ยรองเท้ามันจะเบาใช่ไหมรู้สึกเบา
ใช่
กลายแบบว่ารุ่นเนี่ยหนัก
หนัก
ด้วยความเป็นยางวัสดุที่เขาใช้หลายชั้นเหลือเกิน นะครับก็งงนะว่าเฮ้ย มันมันหนักอ่ะมันหนักแล้วมันผมมองว่าเดินนานๆเนี่ยก็ก็ปวดแน่ๆแหละ
หนักเลย
แต่เข้าใจว่าโอเคมันก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการดีไซน์ด้วยให้มันดูแบบ แข็งแรงทนทานด้วย จริงๆน่าจะใส่พวกแบบว่าเป็นแบบรองเท้าพวกลุยป่าพวกเดินเลยหน้าหน้า
ประมาณนั้นปีนเขาลุยป่า
ปีนเขาน่าจะน่าจะน่าจะตรงจุดประสงค์กว่านะ
เข้าป่าน่าจะดี ใช่
เพราะว่าวัสดุมันแข็งแรงเวลาไปเกี่ยวเกี่ยวโดนกิ่งไม้อะไรเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงไม่ต้องกลัวไงถ้าวิ่งเนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำถ้าวิ่งเนี่ยไปใส่พวกไอตัว สี่เปอร์เซ็นต์ ดีกว่า
ใช่ มันก็ไม่ไม่ตอบโจทย์การวิ่งแน่ๆผมดูทรงแล้ว
ใช่หรือไม่ก็พวกไฟนิดหรือพวกอย่างอื่นพวกอะไรอย่างเงี้ยเวเปอร์ไฟก็ว่าไปอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า
เออ
นะครับ ก็โอเคเดี๋ยวมาพูดถึงการบำรุงรักษานะครับว่าจะ ยังไงบ้างครับช่างโอ๊ต
ครับ ก็อย่างแรกเลยก็เราก็ติดฟิล์มได้อยู่แล้วพื้นมันไม่ได้มีปัญหา
ติดฟิล์มได้นะอันนี้
ติด โซเฟส X
เอ็ก
ติดได้เลย
ติดกับเรานะ
มาติดที่ร้าน
ซ่อมฟรีด้วย
ใช่
ไม่ต้องกลัวเรื่องรองเท้าพัง
พันแปดเก้าสิบ มาหิ้วมาอย่างเดียวครับ มารอแค่นั้น
ใช่เดี๋ยวจัดให้เลย
แล้วก็การทำความสะอาด คืออันเนี้ยพ่นสเปรย์กันน้ำไปเลย มันหนามาก
หนามาก
น้ำไม่ทะลุเข้าไปแน่ ถ้าแบบไม่เอาไปจุ่มอ่ะ
ใช่จบ
สบาย ส่วนการทำความสะอาดก็ ชุดทำความสะอาด Kicks Fresh เราเนี่ย ชุบ
ใช่
ผ้าเช็ดเล็กๆน้อยๆได้ หรือถ้าเยอะก็ใช้แปรง ขัด แปรงขนม้าตัวเนี้ยขัดได้เลย
ใช่ ใช่ขาดได้เลยทั้งหมด
ไม่มีผลเสียกับวัสดุแบบนี้แน่นอน
ใช่ พื้นก็ตัวนี้สีดำ
พื้นก็เป็นตัวนี้ ส่วนถ้าติดฟิล์มเราก็ไม่ต้องใช้อันนั้น
ใช่
ก็ใช้ผ้าชุบน้ำ
น้ำเอาหรือไม่ก็นี่ปัดเบาๆใช่
เอา ใช่ อีกอย่างหนึ่ง เอ่อ ช่วงเนี้ย ฝนมันก็ยังตกอยู่เหมือนกันปะปายบางวัน
ตกอยู่
เราก็ต้องมีตัวนี้
ใช่ เลนซ็อก
เลนซ็อกฮะ รองเท้ารองเท้าพวกเนี้ย
คุม
ผมว่าถ้ามันโดนน้ำไปเนี่ย มันจะอับเหม็นสุดๆเลย
เหม็นเพราะว่าฟองน้ำมันเยอะนะ
ใช่ แล้วก็เป็นยางด้วย
ต้องปล่อยให้แห้ง
นั่นแหละ ก็อันเนี้ยป้องกันได้ดี
ใช่ได้ดีเลย
ประมาณนี้
ใช่แล้ว
ส่วนสุดท้ายเลยคือ บ้าน
ใช่หาบ้านให้มัน
ใช่ ตัวเนี้ยก็ใส่ได้สบาย
นะครับ ใส่ได้โดยเฉพาะถ้าเป็นสีขาวเนี่ยอันเนี้ยเดี๋ยวไอ้ตัวโฟมขาวๆเนี่ยมันจะเหลือง ตรงเนี้ยแน่ๆเรา
ใช่
ใส่ในกล่องนี้ใส่ไว้แต่ว่าต้องทำรองเท้าให้แห้งก่อนนะอย่าให้ชื้นอย่าให้มันมีแบบเปียกๆ
พึ่งใส่เสร็จแต่อย่าเพิ่งเอาใส่กล่องเวลากลับบ้านไปเนี่ย
ผึ่งให้แห้ง ผึ่งก่อน
ผึ่งสักคืนหนึ่ง
ใช่
เช้ากลับมาหรือเย็นกลับจากทำงานอีกวันค่อย
ค่อยเก็บเข้ากล่องใช่
ค่อยทยอยเก็บมัน ไม่ใช่ไปถึงยัดปั๊บเนี่ย
คือความชื้นเป็นสาเหตุที่ทำให้วัสดุมันเหลืองและมันเก่า
มันยังไงมันก็ ใช่ เกิดเชื้อรา
มันเก่าไว
เกิดความเหม็น
ใช่
เกิดการเปลี่ยนแปลงของวัสดุไปทำให้เหลืองหมดสภาพ
ใช่เพราะว่าเราพิสูจน์แล้วว่าใส่ในกล่องเนี่ย รองเท้าจะเหลืองช้ามากๆยืดอายุได้หลายเลยหลายเท่าเลยนะครับก็แนะนำให้ใส่กล่องสีดำกันแดดกันยู
ใช่ ครับผม
วี สีไม่ drop นะครับแล้วก็โอเค น่าจบนะสำหรับรองเท้า
ฮะ
ของรางวัลนะครับนี่สำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยเรามีเป็นหมวก
Ten Deep
Ten Deep นะครับอันนี้นะครับหมวก Ten Deep สีดำก็ match กับรองเท้าคู่นี้ได้นะครับอันนี้อันนี้เป็นอักษร
ครับ
น่าจะ คันจิปะหรือทาคานะทาคาทนะอะไรสักอย่างหนึ่งคาทาคานะอะไร something นะครับอันนี้น่าจะเขียนว่า Ten Deep นะครับอันนี้ ก็กติกาง่ายๆนะครับผม หนึ่ง กด subscribe นะครับผมให้ Channel Kicks Fresh สอง Like ให้กับคลิปนี้นะครับผม แล้วก็สาม คอมเมนต์อะไรก็ได้เกี่ยวกับรองเท้าเกี่ยวกับอะไรก็ได้แล้วแต่เราเลยแสดงความคิดเห็นมานะครับผม หลังจากคลิปนี้นะครับผมถูกอัปโหลดไป เจ็ด วัน หรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยนะครับผมเราก็จะประกาศผู้โชคดีโดยการ เม้นตอบกับคนที่ได้รับรางวัลนะครับผมก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันนะครับผมเราแจกจริงชัวร์แน่นอน
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะครับผมสำหรับ อี พี หน้าเนี่ยจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยเรามาติดตามได้เลยแล้วเจอกัน